สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK28 Channel นะครับครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Last Island of Survival อย่างเช่นเคยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็มี AirDrop ตกนะครับ ตอนนี้เพื่อนเราก็มาวิ่งมาที่ AirDrop นะครับ อันนี้ผมก็เข้าเกมมาพอดีนะครับ เดี๋ยวผมลองตามไปช่วยเพื่อนนะครับ เผื่อว่าคนจะเยอะนะครับ ครับ แล้วตอนนี้บ้านของเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เพื่อนก็น่าจะยกโต๊ะขั้นสูงมาจากที่บ้านที่เขาได้มาฟรีนะครับ แล้วก็เพื่อนก็ขนของมาหมดเลยนะฮะ คือตอนนี้บ้านเราเริ่มจะแข็งแกร่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีใครมากล้ามาเจาะบ้านแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้เริ่มอัพเป็นหินเป็นเหล็กบ้างแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวดูซิว่ามีคนมาเปิด airdrop หรือยังนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเงียบๆอยู่นะครับ ไม่รู้ว่ามีคนมาเปิด airdrop หรือยังนะฮะ เดี๋ยวผมหลบซอมบี้ก่อน เหมือนว่าจะมีคนมาเปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ airdrop เหลือ 5 นาทีกว่าๆนะ ไม่แน่ใจว่าน้องทีมมาเปิดหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมเข้ามาก็คือเขาก็มาอยู่ที่แถวนี้แล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวแอบดูหาที่แอบก่อนนะครับ เผื่อว่ามีคนมานะครับ เหมือนมีคนยิงกันนะครับ ไม่รู้ว่าน้องยิงหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยววิ่งไปใกล้ๆน้องก่อนนะครับ เผื่อว่ามีคนมานะฮะ จะได้ช่วยกันนะครับ เอาตอนนี้น้องโดนยิงแล้วนะครับ งานงอกแล้วทีนี้ มานี่มานี่มานี่ ไม่รู้ว่ามาจากทางไหนนะครับ เอาน่าจะมาจากข้างหน้านะครับ เพราะว่าน้องไม่คานมาทางเนี้ย โอเค เดี๋ยวขอชุบน้องก่อนนะครับ ไม่รู้เหมือนมีรอยเท้ามาขาเท้าหนึ่งนะฮะ โอเค ใกล้แล้ว เอ้า โอ้ยมาข้างหลังด้วยถึงว่าน้องคานหนี โอ้ยไม่น่าชุบขึ้นมาเลยนะครับไม่รู้ว่าเขาน่าจะมาจากพวกเดียวกันนะโอ้โหเยอะมากเลยฮะ3 คนเลย โอ้เรียบร้อยเลยครับ ปืนตกแหละ โอ้แล้วพวกมันนี่มากันหลายคนนะฮะ แล้วก็ใช้ปืนพวกปืนยูซี่แล้วอ่ะ ปืนกลเบาน่าจะสู้ไม่ไหวนะครับ คือน่าจะไม่ไปแล้วนะครับ ก็คือคิดว่าถ้าไปก็คงน่าจะยากนะครับ เพราะว่าเขามีปืนดีๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมว่าจะออกไปฟาร์มสักหน่อยนะครับ ตอนนี้แร่ก็เริ่มจะร่อยหรอแล้วฮะ เดี๋ยวเอามาอัพบ้านดีกว่านะครับ ครับแล้วตอนนี้บ้านเราก็เริ่มแข็งแกร่งนะครับ บอกเลยว่าน้องนี่ฟาร์มอัพอย่างเดียวเลยนะฮะ ค่อนข้างจะขยันเลยนะครับ on แข่งกับเซเว่นเลยนะครับ คือผมช่วงนี้ผมก็ยังติดงานอยู่นะครับ อาจจะไม่ค่อยมีเวลามาเล่นนะครับ ถ้าลงคลิปช้าไปก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆสนใจจะมาช่วยฟาร์มก็สามารถตามมาได้เลยนะครับ มาช่วยกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มก่อนนะครับ ครับหลังจากที่ผมไปฟาร์มมานะครับเหมือนว่าผมกลับมาเนี่ยเหมือนว่าจะมีคนมา อยู่หน้าบ้านเราอีกแล้วนะครับแล้วตอนนี้เราก็มีฟอร์มัสใช้แล้วนะครับเพราะว่าน้องทีมเนี่ยไปแลกปืนมาครับแล้วเขาเรียนปืนไว้สร้างผลิตปืนไว้หลายกระบอกเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวออกไปดูซิว่าใครมาใครบังอาจมาบุกบ้านเรานะครับ โหสองเท้าเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะมา raid บ้านเราหรือเปล่านะครับเดี๋ยวออกไปดูสักหน่อยนะฮะแล้วตอนนี้น้องออฟไลน์ไปแล้วนะครับไม่รู้ <laughs> ถ้าได้บวกนี่จะสู้ไหวไหมเนี่ยเพราะว่าผมก็ยิงไม่ค่อยแม่นนะฮะ คือผมก็วนๆหาดูแล้วไม่เจอนะครับ เหมือนตรงนู้นจะมีคนนะไม่รู้ว่าใช่พวกที่มาวิ่งอยู่หน้าบ้านเราหรือเปล่านะฮะ คือตอนแรกก็เห็นมีมันขึ้นรอยเท้าอยู่นะครับแต่พอออกมาก็ไม่เจอนะอันนี้ผมวิ่งวนไปรอบนึงแล้วนะครับ โอเค น่าจะใช่นะครับวิ่งหนีใหญ่เลย ยิงไม่โดนด้วยนะยังไม่มีลำกล้องเลยนะครับ โอเคน่าจะตัวเปล่านะครับเดี๋ยวดูซิว่ามีของหรือเปล่านะฮะ ถ้าใช่นี่คือต้องเหลืออีกตัวหนึ่งนะเพราะว่ามันมีสองเท้านะฮะเดี๋ยวดูต้องดูโอ้โหตัวเปล่าจริงด้วยนะฮะ ต้องเหลืออีกคนอ๋อไงครับเจอละกระโดดเหย่งๆอยู่นี่เอง โอ้โหยิงจนหมดแม็กนะยิงไม่โดนนะฮะ ดูทรงแล้วน่าจะตัวเปล่าเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าเขามาดูลาดเราจะมา raid บ้านเราหรือเปล่านะฮะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับบางทีถ้าเพื่อนๆมานี่ก็สามารถมานอนคือตอนแรกมันมีคนมานอนอยู่ข้างๆบ้านนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพื่อนๆหรือเปล่านะครับถ้าเพื่อนๆมาสร้างแคมป์อยู่ข้างๆบ้านเลยก็ได้นะครับเพราะว่าผมบางทีผมอาจจะไม่ได้ออนอะไรเงี้ยครับ ครับพอผมเข้าบ้านมาก็มีคนมาอยู่หน้าบ้านอีกแล้วเนี่ยออกไปดูสักหน่อยครับไม่รู้ว่ามายังไงนะฮะ หายไปไหนแล้ว เฮ้ยวิ่งเข้าบ้านเราเฉยเลยนะฮะ เดี๋ยวปิดประตูขังไว้ก่อนนะครับ ดีว่าผมปิดประตูด้านในไว้ด้วยนะฮะ วิ่งเข้ามายังไงเนี่ย <laughs> แอบเนียนเลยนะครับ ดีว่าปิดประตูชั้นข้างในไว้นะฮะ แต่คิดว่าน่าจะอยู่ในห้องเหล็กนี้นะครับโอเค ลองเปิดเข้าไปดูก่อนจะปิดประตูนะเพื่อเขาหนีนะฮะ แหมอยู่นี่นี่เองแอบเนียนเลยนะ โอ้ยตัวเปล่าอีกต่างหาก <laughs> แอบเนียนเลยนะครับ เราออกไปวิ่งกระโดดสวนเข้ามาเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวดูรอบๆก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะมีใครมา แอบเจาะบ้านเราอีกหรือเปล่านะฮะ อันนี้ด้านนอกก็ยังเป็นไม้อยู่นะครับ น่าจะไม่มีใครแล้วนะฮะ เหมือนจะมีคนนี้อีกแล้วนะฮะไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวเปล่าหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ว่าตรงนี้ใช่แคมป์เขาหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นแคมป์เขานะครับปล่อยเขาดีกว่านะครับเพราะว่าน่าจะตัวเปล่านะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ว่าจะมาเปิดห้องบัตรเขียวที่ท่าเรือนะครับ ตรงนี้น่าจะบอทหรือเปล่าเนี่ยยืนแข่ง ชน น่าจะบอทนะฮะ อ๋อบอทยังยิงไม่โดนเลยนะฮะ โอเคบอทจริงๆนะยังดียังมีแร่นะครับ ครับผมว่าจะมาเปิดห้องบัตรเขียวนะผมไม่แน่ใจว่ามีใครมาเปิดไปหรือยังนะครับเผื่อว่าต้องดูว่ามีกล่องอาวุธหรือเปล่านะ โอเคมีกล่องอาวุธนะครับ เฮ้ยเหมือนจะมีรถมานะฮะ เข้ามาไหมเนี่ย น่าจะขับผ่านไปนะครับ ดีว่าเราไม่ได้ใช้ปืนนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมลองเปิดห้องบัตรเขียวดูนะครับเผื่อว่าจะได้อาวุธดีๆนะครับ โอเค30ก็พอนะฮะ โอ้ ไม่ได้ปืนเลยนะฮะได้ระเบิดด้วยนะครับ โอเคครับได้การ์ดฟ้าด้วยแล้วเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะไปเปิดห้องการ์ดฟ้าสักหน่อยนะครับมันมีถ้ำอยู่นะครับทางด้านซ้ายนะฮะโอเคเดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปเปิด ห้องบัตรฟ้าดูนะครับ ครับตรงนี้ก็จะมีถ้ำอยู่นะครับเหมือนว่าจะมีคนอยู่ใต้น่าจะมีคนอยู่ด้านล่างนะครับ เหมือนมีรอยเท้าอยู่อ่ะผมไม่แน่ใจว่าน่าจะอยู่ในถ้ำนะครับ โอ้ยเรามาไม่ทันจะได้เปิดไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปลองดักดูซิว่ามีคนเผื่อว่าเขาได้ของดีๆออกมานะฮะ นี่ปากถ้ำ ไปดักรอตรงปากถ้ำดีกว่านะฮะ เผื่อว่าจะมีอาวุธดีๆอาวุธหนักมาใช้นะครับเพราะว่าฟอร์มาตก็ค่อนข้างจะเบานะฮะ อยากได้พวก M4 พวก AK มากกว่านะฮะ เหมือนว่าจะมีคนนะครับไม่รู้ว่าใช่ที่ออกมาจากถ้ำหรือเปล่านะครับ ยิงล่อไว้ก่อนนะฮะ ยังไงยังไงมีปืนหรือเปล่า น่าจะตัวเปล่านะครับกระโดดอย่างนี้ถ้ามีปืนคงสวนเราแล้วนะฮะ ยิงไม่โดนนะฮะ เดี๋ยวชาร์จเลยดีกว่าเขาน่าจะไม่มีปืนนะครับ ดูซิว่ามีของหรือเปล่านะฮะ โอ้ตัวเปล่าจริงด้วยมีแต่ขยะ เอา มาอีกคนแล้วนะ โอ้มีแร่พอสมควรเลยนะฮะ ยังดีครับเรายังได้แร่อยู่ โอเคเดี๋ยวลองไปดูในถ้ำนะครับว่าเขาฟาร์มไปหมดหรือยังนะครับ ดูแล้วน่าจะฟาร์มไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูห้องฟ้าก่อนนะครับว่าเขา เปิดการ์ดฟ้าไปหรือยังนะฮะ เดี๋ยวดูซิว่ามีหรือเปล่า โอ้เรียบร้อยนะครับไม่มีกล่องอาวุธนะครับมีส่วนมากก็เป็นกล่องเสบียงนะครับผมคิดว่าผมคงไม่เปิดนะครับเดี๋ยวลองไปหาฟาร์มแล้วค่อยอาจจะมาใหม่แล้วกันนะครับเพราะว่าดูแล้ว เข้าไปน่าจะไม่มีอะไรนะครับเพราะว่ากล่องอาวุธไม่มีด้วย โอเคครับยังไงเดี๋ยวผมคงต้องออกไปหาน้ำกินหน่อยครับ ตอนนี้เลือดยุบอย่างเดียวเลยครับ ตัวค่อนข้างขาดน้ำนะฮะ ไม่ได้พกขวดน้ำมานะครับ มีแต่ยานะฮะ โอเคครับ ผมว่าจะไปลองวิ่งดูห้องบัตรเขียวที่ตรงใกล้ๆบ้านน้องนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าจะมีใครเปิดบ้างหรือยังนะครับ แถวนู้นโหแถวนี้คือใกล้ๆท่าเรือเนี่ยมีคนมาสร้างบ้านหลังใหญ่มากเลยนะฮะ ครับตรงนี้ก็มีห้องการ์ดเขียวอยู่นะครับโอ้โหคนเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวดูซิว่าจะมีคนอยู่แถวนี้หรือเปล่านะครับ แล้วห้องการ์ดเขียวเนี่ยมีใครมาเปิดไปหรือยังนะฮะต้องรอลองวิ่งไปดูนะฮะ โอ้ผมคิดว่าไม่น่ารอดนะครับเพราะว่าแถวนี้น่าจะมีกล่องอยู่นะฮะ แต่ตอนนี้ไม่มีกล่องแล้วอะ เหมือนจะมีคนอยู่ในห้องนะครับ ยิงก่อนแล้วกันนะครับ ยิงไม่โดนโอ้ยตายพอดีเลยนะฮะโดนเม็ดสุดท้ายพอดีเลย โอ้ยเกือบไปนะฮะ โอ้โหมีปืนด้วยนะครับมีกลเบาด้วยโอ้โหแร่เยอะมากเลยนะฮะ โอ้ยเดี๋ยวเราทิ้งขยะก่อนเก็บแร่ก่อนแล้วกันนะครับ คือตรงนี้คือต้องรีบเก็บนะไม่รู้ว่าเขามีบ้านอยู่แถวนี้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวอะไรไม่สำคัญคือทิ้งไปก่อนนะครับเดี๋ยวเก็บของก่อน โอเคทิ้งไป เดี๋ยวเปลี่ยนกระสุนรอ ไม้หินโอ้ มีผงนะครับโอ้ยน้ำมัน79เลยนะครับ ยังดีนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าเขาเปิดห้องการ์ดไปหรือยังนะครับแต่ที่รู้ตอนนี้คือได้มาค่อนข้างคุ้มแล้วนะฮะได้ปืนกลเบากระบอกนึงด้วยนะครับอย่างน้อยก็มีปืนเพิ่มใช้อีกกระบอกหนึ่งนะฮะ โอเคขยะค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเคลียร์ขยะก่อน จะเก็บไปให้หมดเลยนะครับพวกของพวกชุดพวกอะไรพวกนี้ มีรองเท้ากระดูกด้วยนะฮะ ช่วงต้นเกมบอกเลยว่าทุกอย่างนี้สำคัญหมดนะครับผมก็ไม่กล้าอยู่นานไม่งั้นผมอาจจะเอาของไปย่อยนะครับเผื่อว่าจะได้คอมโพเนนต์ได้แร่ได้อะไรก็ยังดีนะฮะแต่ว่าเกรงว่าเขาจะมีบ้านอยู่แถวนี้นะฮะเดี๋ยว รีบไปดีกว่าเดี๋ยวลองขึ้นไปดูซิว่าห้องเขียวเขาเปิดไปหรือยังนะครับ โอ้ยังมีกล่องอยู่นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาเปิดหรือยังนะครับ มันไม่มีกล่องอาวุธนะครับ ผมว่าเรารีบไปดีกว่าเผื่อว่าเขาจะย้อนกลับมานะฮะ คือเราไม่รู้ว่าเขายิงคมแค่ไหนนะครับ แต่ว่าคือผมนี่แม็กเดียวคงไม่พอต้องหลายแม็กนะฮะกว่าจะตายนะครับ ผมว่ารีบไปก่อนดีกว่านะฮะ เพ่นก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาค่อนข้างไกลนะบอกเลยว่าวิ่งยาวๆเลยนะครับ น้องไม่อยู่นะครับ น้องออฟไลน์ยังไม่ on เลย น่าจะไม่ว่างนะฮะ โอเคครับ หลังจากที่ผมซ่อมบ้าน <laughs> ผมกำลังทำบ้านอยู่ครับ แล้วก็มีคนมานะครับ เหมือนว่าจะมาปีนบ้านนะครับ เดี๋ยวออกไปดูซิว่า <laughs> ยังอยู่หรือเปล่านะฮะ ไม่รู้ว่ามากี่คนนะครับ ยังมีรอยเท้าอยู่นะฮะ ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนแล้วนะครับ ผมงงมากเลยบางทีมันมีรอยเท้าอยู่ใกล้ๆบ้านเราอยู่เหมือนอยู่กับใกล้ๆบ้านเราเงี้ยแล้วพอออกมาก็ไม่เจอคนนะฮะผมไม่แน่ใจว่าเนี่ยมีรอยเท้าอยู่ หรือว่าเหมือนเขาจะอยู่ด้านบนนะฮะ แอบขึ้นปีนขึ้นไปด้านบนแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอ้ยมีบันไดด้วยนะ ผมว่าน่าจะอยู่ด้านบนแน่เลย เฮ้ยเรียบร้อยโดนยิงนะฮะยิงจากทางไหนไม่แน่ใจนะครับ โอ้น่าจะอยู่ด้านบนนะฮะจบเลยเข้าบ้านก่อนดีกว่า ทันไหมเนี่ยโอ้ยปืนตกแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวออกไปดูสักหน่อยนะครับไม่รู้ว่าเขาเก็บปืนไปหรือยังนะฮะ นี่ผมก็ถือกลเบ้าออกมานะครับ <laughs> กลัวฟอร์มาตกนะฮะเสียดายนะครับ ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะฮะ ก่อนออกมาก็คือเหมือนว่ายังเห็นรอยเท้าขึ้นอยู่เลยนะครับ โอ้ยอยู่นู่นไงโอ้ยไปแล้วนะครับขับรถไปแล้ว ยิงไม่โดนด้วย <laughs> ขับรถไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าเขาจอดหรือเปล่านะฮะ ลองวนดูนะครับเผื่อว่าเขาจอดจะเล่นกับเราหรือเปล่า แต่เขาได้ปืนเราไปแล้วผมว่าน่าจะไม่อยู่แล้วนะฮะ ผมว่าบ้านเรานี่คือตอนนี้ค่อนข้างเสี่ยงนะครับเหมือนว่ามีหลายแก๊งที่เพ่งเล็งอยู่นะครับไม่รู้ว่าบ้านเราจะแหกวันไหนนะฮะผมคงต้องหาเวลามาฟาร์มแล้วก็รีบอัพนะฮะเพราะว่าตอนนี้บ้านเราก็ค่อนข้างอันตรายนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ตามน้องมายิงบอสนะครับเหมือนว่าน้องจะโดนบอสฆ่าไปนะฮะอันนี้น่าจะมีไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าบอสหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวลองขึ้นไปดูกันนะครับเหมือนว่าข้างบนเนี่ยมันจะมีพวกกล่องอาวุธอยู่นะฮะเดี๋ยวดูซิว่าจะมีอาวุธหนักๆให้เราได้ใช้หรือเปล่านะครับ โอเคอันนี้มีกล่องนะฮะส่วนมากตรงนี้ก็จะเป็นขยะนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนก่อนนะฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ โอเค ไม่มีอะไรนะ อันนี้ก็เป็นมุมสูงเลยนะครับ เนี่ยครับ เหมือนว่าไกลๆมองไกลๆจะมีกล่องอยู่นะฮะ กล่องน่าจะเป็นกล่องอาวุธนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองดูนะฮะ เดี๋ยวก็ ดูซิว่าจะได้อาวุธหนักหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็มีพวกซอมบี้เยอะเลยนะฮะ โอเค อันนี้น่าจะขึ้นทางนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูกล่องอาวุธก่อน อันนี้ก็มีศพ น่าจะเป็นศพน้องนะครับ เหมือนว่าน้องโดนฆ่า ไม่รู้ว่าโดนอะไรฆ่านะครับ เหมือนไม่รู้ว่าโดนบอสหรือว่าโดนอะไร โดนซอมบี้หรือเปล่านะฮะ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปเอากล่องอาวุธก่อนนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าจะได้อาวุธหนักหรือเปล่านะครับ นี่ น่าจะขึ้นจากด้านหลังนะฮะ โอเค ตอนนี้น้องก็วิ่งตามมาแล้วนะครับ ดูซิว่าจะได้อะไรนะฮะ อ๋อ ได้ปืนลูกซองนะครับ เหมือนว่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะมี อีกกล่องหนึ่งนะฮะ โอเค อาจจะต้องเดินข้ามไปนะครับ นี่ ตรงนี้มีอีกกล่องนึงนะฮะ โอเค อันนี้ก็เป็นปืนน้องนะ โอ้โห น้องได้เรดดอทมาแล้วนะฮะ ได้ลำกล้องมาแล้วนะครับ โอเค น้องน่าจะไปเก็บของนะครับ แต่ของอยู่ที่ผมเนี่ย เดี๋ยวรอน้องมาเอาที่ผมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปเอาของด้านบนดูซิว่าได้อะไรบ้างนะฮะ โอ้ย ปืนลั่นนะครับ เหมือนผมจะต้องเซตปุ่มยิงใหม่นะครับ คือไอ้นี่ทีไรปืนลั่นทุกที เอ้า ปืนลั่นทุกทีเลยอ่ะ อาจจะต้องปรับปุ่มใหม่นะฮะ เดี๋ยวดู หาเวลาว่างๆ โอเค ได้ปืนกึ่งอัตโนมัติ ปืนสั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาของให้น้องก่อนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นของน้องนะครับ โอเค เหมือนว่าน้องจะพาไปยิงบอสนะฮะ ไม่รู้ว่าบอสอันนี้มันได้ของอะไรนะฮะ โอ้ มีซอมบี้วิ่งตามอยู่นะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าบอสตัวนี้มันยิงแล้วได้อะไรนะฮะ แต่ว่าน้องยิงแล้วก็ยิงตามเข้าไปนะฮะ อันนี้ผมก็เอาปืนกลเบามานะครับ เบาเสียจริงๆเลย ซอมบี้ โอเคครับ ตอนนี้ก็กลับมาบ้านแล้วนะครับ บอกเลยว่าตอนที่ผมไม่อยู่เนี่ยน้องไปฟาร์มมานะฮะ โอ้โห ผมก็ฟาร์มตั้งนานไม่ยอมได้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้บ้านเราก็มี C4 ลูกแรกแล้วนะครับ แล้วก็มีปืน M4 แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เรียนนะฮะ มีลูกบ้องด้วย แต่ว่ายังไม่มีแม่บ้องนะฮะ โอเค บอกเลยว่าน้องนี่ขยันฟาร์มมากเลยนะ ผมฟาร์มทั้งวันยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ก็คือไม่มีใครมาบุกบ้านแล้ว โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับผม